ร้านเรานะครับจะเป็นคาเฟอีนทางเลือกใหม่เนาะจะเป็นคาเฟอีนที่ทดแทนคาเฟอีนจากกาแฟได้นะครับมัทฉะหลาย ๆ ตัวสามารถดื่มเพื่อแก้ง่วงได้เหมือนกันสวัสดีครับชื่อบิ๊กนะครับณัฐพงศ์สุกนสินครับตอนนี้อายุ สามสิบเอ็ด ปี ตอนนี้ทำธุรกิจเป็นเจ้าของร้านมัทฉะครับชื่อ Trial Matcha ครับ เล็งเห็นถึงโอกาสของเมืองเชียงใหม่ที่ยังไม่มีร้านมัทฉะที่เป็นแบบ specialty แบบเป็นมัทฉะ pure อย่างเงี้ยครับเราก็เลยเริ่มศึกษาเขาทานกันยังไงเกี่ยวกับมัทฉะสั่งมัทฉะจากที่ญี่ปุ่นมาลองด้วยตัวเองเลยครับแล้วก็คัดเลือกแล้วก็สุดท้ายก็นำมาเปิดเป็นร้านเป็น specialty มัทฉะครับ คนที่เบื่อคาเฟอีนจากกาแฟหรือว่าไม่อยากทานกาแฟเพราะว่าหลาย ๆ เหตุผลร้านเรานะครับจะเป็นคาเฟอีนทางเลือกใหม่เนาะจะเป็นคาเฟอีนที่ทดแทนคาเฟอีนจากกาแฟได้นะครับมัทฉะหลาย ๆ ตัวสามารถดื่มเพื่อแก้ง่วงได้เหมือนกันในส่วนของความหลากหลายที่จะเอามาชง มีทั้งน้ำแล้วก็นมแล้วก็เป็นน้ำผลไม้เช่นสตรอเบอรี่นะครับอีกเมนูที่ลูกค้าชอบมากก็คือจะเป็นน้ำมะพร้าวชงกับตัวมัทฉะครับ ใครที่ไม่รู้จะทำอะไรดีเชียงใหม่ก็อยากจะเชิญชวนให้มาดื่มมัทฉะที่ร้านของเรานะครับแน่นอนว่าคุณจะได้ประสบการณ์ที่แตกต่างจากการไปชิมมัทฉะที่ร้านอื่นอย่างแน่นอนครับร้านตั้งอยู่ที่โซนหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับเวลาเปิดก็คือ สิบโมงเช้าแล้วก็ปิดช่วง หกโมงเย็นครับเปิดบริการทุกวันนะครับสำหรับใครที่อยากจะสั่งซื้อสินค้านะครับสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ TikTok ของเราเป็น TikTok Shop นะครับชื่อ Trial Matcha เหมือนกันครับ